สาม สอง หนึ่งไปครับผมเริ่มรับประทาน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับสำหรับขนุนเรื่องง่ายๆนะครับ สี่นาทีผ่านไปครับผม ยังหมดไม่ถึงบาทนะครับใครทานได้เยอะที่สุดครับ สองพัน บาทรับไปเลยนะครับ เอาเราเอาคนทานเยอะนะครับเอาคนทานเยอะนะครับ อย่าว่าแต่ลูกครับ ป้าก็กล้าเหมือนกันครับผม สามารถสามารถกินไปเต้นไปได้นะครับ สิบนาทีเท่านั้นครับ อ้าวน้องๆมาโตๆนะครับการแสดงออก
สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่คือการเปิดเทศกาลขนุนโลกนะครับ อย่างเป็นทางการ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้
สาม สอง หนึ่งสิบนาทีนะครับสิบนาที ที่ห้ากิโลนะครับ น้องนันทวัฒน์นะครับน้องนันทวัฒน์เนี่ยยังยังตามอยู่นะครับยังตามนะครับยังตาม นะครับรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะครับอ่าคุณพี่สอทอ เรื่องง่ายๆนะครับ สี่นาทีผ่านไปครับผม ยังหมดไม่ถึงบาทนะครับใครทานได้เยอะที่สุดครับ สองพัน บาทรับไปเลยนะครับ เอาเราเอาคนทานเยอะนะครับเอาคนทานเยอะนะครับแสดงออกที่ถูกวิธีเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่หมดรับเพิ่มครับหมดรับเพิ่มครับหมดรับเพิ่มไม่ได้ว่าหมดก่อนชนะนะครับไม่ใช่หมดก่อนชนะเราเอาตามจำนวนนะครับอ่าเสริมเพิ่มนะครับมาเพิ่มเลยมาเพิ่มเลยนะครับไม่ใช่หมดก่อนชนะเราเอาตามจำนวนนะครับอ่าเสริมเพิ่มนะครับมาเพิ่มเลยมาเพิ่มเลย อ่าใครที่ทานได้เยอะที่สุดนะครับ เก่งมากครับสอทอเปิ้ลนะครับจากจระเข้หินนะครับ ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีนะครับ วันนี้มามาเอาแชมป์โลกไปแล้วนะครับแชมป์โลกกินขนุนนะครับ อ่า เอา เอาละ อันดับที่ มาครับสำหรับอันดับที่ ที่สามครับ
ยินดีด้วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ทั้งสามประเภทนะครับ ไม่ว่า ต้นขนุนเองครับ แฝงภูมิปัญญาเคล็ดลับจากความเชื่อคนโบราณไว้มาก ใช่ครับ แล้วก็หวานกรอบ มันจะมีความหวานมีความกรอบน่ารับประทานนะครับ สีก็สวยนะครับ สีเหลืองนวลเลยนะครับ
เปิดตัวน้องบอลทีมใหม่
บริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านคณากรทองสุขนอก เกษตรจังหวัดนครราชสีมา
จุดประสงค์จะมากินขนุนกับทุเรียนนะฮะ ท่าน นายอำเภอ
บ้านพระยาค่ะ
ครับผมก็นี่เป็นเรียกว่ากำหนดการแล้วก็เป็นกิจกรรมนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
แปดบาท แต่ลูกนี้สวยที่สุดในพื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบเก้า กิโลนะฮะ ถือว่าเป็นลูกแรกไม่นับยังไม่นับนะยังไม่นับ
ยังไม่นับนะครับเท่าไหร่ครับท่าน หนึ่งพันห้าร้อย
หัวหน้าสำนักงานจังหวัด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะปรบมือท่องเที่ยวและกีฬา สี่ร้อย บาท
สี่ร้อยแล้วครับ
ท้องถิ่นจังหวัด สี่ร้อยห้าสิบ บาทยกคลังห้าสิบคลังหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เท่าไหร่ครับ
พลังงานจังหวัด
ลูกนี้ หนึ่งหมื่น บาทจากทีมอบจนั่นเอง
หนึ่งหมื่นบาท ใช่ ครับ
ก็พี่ๆสื่อมวลชนสามารถจัดงานเทศกาลขนุนโลกครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุนนำหมากมั่งมีจากท่านชูชาติยางนอก
บอกว่าเราเปิดแล้วเทศกาลนะครับ ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียว แต่เราเปิดเทศกาลแล้วก็มีจำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เลยครับ หลังจากพิธี